สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับช่องอาร์มพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกท่านออกมาขับ Grab กันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็ลองออก ขับ Grab กันดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่งานนะครับ เป็นยอดเงินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมออกมาช่วงเวลา แปดโมงยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะได้งานแรกประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้งานแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขับในจังหวัดระยองนะครับ เราไม่ได้ วิ่งเข้าชลบุรีหรือกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูในจังหวัดนะฮะว่าวันนี้ขับในระยองว่าจะมีกี่งานนะฮะ งานแรกของเราก็รับผู้โดยสารไปส่งที่โรงพยาบาลระยองนะฮะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่แยกเกาะกอยนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งลูกค้างานแรกเสร็จแล้วนะครับ เราไปดูยอดกันนะครับว่างานแรกยอดได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เก็บเงินสดของลูกค้าก็อยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ ส่งเสร็จแล้วมาส่งที่โรงพยาบาลระยองนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา ไปดูนะครับว่า ยอดรับสุทธินะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะฮะ เจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับ ก็มี incentive ให้เราด้วย ก็ ตอนนี้ก็รองานที่สองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันเนี้ยวันหยุด ดูนะว่าขับแกร็บ จะได้กี่งานและเป็นยอดเงินเท่าไหร่กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังขับรถไปรับผู้โดยสารรายที่สองนะฮะ ก็ วิ่งประมาณ สี่ กิโลนิดๆนะฮะ มาส่งที่ ใกล้ๆกับจุดที่จอดรถเมื่อสักครู่ อันนี้ก็วิ่งเส้นโรงเรียนมัธยมตากสินนะฮะ จะไปเส้นบ้านดอนนะครับ จากนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเจ็ดนาทีนะครับ ออกจากบ้านมา แปดโมงยี่สิบนะฮะ ก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ รายงานที่สองกำลังไปรับผู้โดยสารนะฮะ ตอนนี้เราก็ส่งลูกค้ารายที่สองเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังรองานที่สามกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จอดรอใกล้ๆกับตำแหน่งที่ส่งผู้โดยสารเมื่อกี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าสองงานที่ผ่านมาสรุปยอดเป็นเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็รายได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะฮะ นี่นะครับ ก็ได้ทั้งหมดสองงานนี่นะ ก็เริ่มงานแรกก็แปดโมงครึ่งนะครับ งานที่สองก็ได้อีกเก้าโมง ก็โดยเฉลี่ยก็งานละครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะฮะ นี่นะ เราก็รองานที่สามกันต่อไปนะครับ นี่ดูนะครับ ว่ายอดเงินในกระเป๋าผมเหลือเท่าไหร่ เหลือสามสิบบาท เดี๋ยวผมต้องโยกเครดิตละ งั้นเดี๋ยวเติมเติมโยกเครดิตก่อนแล้วกัน จะได้มี งานไว้เอาไว้รับลูกค้าได้ เพราะผมรับแต่งานเงินสดหมดเลยตอนนี้ โยกเข้ามา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็จะเป็นทั้งหมดในเครดิตในกระเป๋าก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะฮะ เรามาดู incentive วันนี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไม่ได้ขับมานาน อาจจะเหมือนเดิมไหมอ่าก็เหมือนเดิมครับ incentive วันนี้นะครับ ก็หกงานได้หนึ่งร้อยนะครับ ก็สิบสองงานก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะวิ่งประมาณสัก ครึ่งวันเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ก็แบตก็อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งระยะทางรวม สองงานนะครับ วิ่งมาที่ สิบห้า กิโลนะครับ นี่นะฮะ วิ่งได้ สิบห้า กิโลแล้ว งั้นก็เดี๋ยวจะ ขอตัวรองานที่สามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรองานที่สามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานที่สามก็เด้งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราได้งานจากจุดที่เราจอดเนี่ยแหละครับ จากโรงพยาบาลระยองเกาะหวายนะครับ ไปดูนะครับว่าเราไปส่งที่ไหนนะฮะ ไปส่งแถวแถว ขนส่ง น่าจะใช่ ขนส่งครับ อ่า ก็ยอด ยอดเงินก็เป็นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เราได้งานก็ไปส่งที่ขนส่งนะครับ ยอดเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนี่นะครับ งานที่สามเราก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปรับผู้โดยสารกันก่อนนะครับ แล้วเราก่อนอื่นเราก็แชท แจ้งลูกค้า ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราจะแชทแจ้งลูกค้า ไปนะครับ ว่าเรากำลังเตรียมตัวเดินทางไปรับเขานะฮะ โอเค ลูกค้าก็ได้ตอบกลับมาแล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับลูกค้ากันเกิดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จอดอยู่ในปั๊มแล้ว <laughs> เราก็ได้งานตรงนี้พอดีเลย โอเคนะครับ เราก็ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับ งานที่สาม ยอดเงินก็รับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกจากขนส่งนะครับ ก็ไม่ได้โดนล่อซื้อแต่อย่างใดนะครับ <laughs> ก็มาส่งลูกค้าปกติเนี่ยนะครับ อ่ะ ซึ่งณตอนนี้นะครับในหน้าแอปนะ ในตัวเมืองระยองมันขึ้น แดงนะฮะ แสดงว่าในเมืองอ่ะมีการเรียกใช้บริการแกร็บค่อนข้างมากนะครับ เราไปดูนะครับว่ามันจะเป็นแกร็บในส่วนใดนะครับ เป็นแกร็บฟู้ด แกร็บคาร์ หรือแกร็บอย่างอื่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแกร็บ ฟู้ด ซะส่วนใหญ่นะครับ แกร็บคาร์ก็จะมีปะปนกันไป แต่จะไม่ได้เยอะ แต่ก็พอมีงานบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเข้าในเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อรองานที่สี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับ มาดูงานเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะรองานกันอีกครั้งหนึ่ง งั้น งั้นเรามาดูยอดรวมนะครับ สามงานเราได้ยอดค่าโดยสารเท่าไหร่นะครับ รายได้รวมนะครับ สามงานอยู่ที่ สองร้อยห้า บาทนี้นะฮะ ก็ได้งานก็ งานที่สามก็อยู่ที่ เก้าโมงสี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้านาทีนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ งั้นก็ดูยอดเงินตัวนี้เดี๋ยวตอนนี้เหลืออยู่กระเป๋าเครดิตนะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาทยังพอมี โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ดูรอดูอีกงานที่สี่กันอีกทีหนึ่งนะครับ งานที่สี่เราก็เด้งเข้ามาแล้วนะครับ ก็ได้จากตัวเมืองระยองนะฮะ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ไปรับอีกหนึ่งโลนะครับ แล้วไปส่งประมาณสัก ห้า กิโลนะครับ งั้นขอตัวไปรับผู้โดยสารกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบสองนะฮะ ได้งานที่สี่เราก็กำลังเดินทางไปรับลูกค้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ค่อยมีแดดนะฮะ ช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมาฝนตกโปรยๆนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ขับรถไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะ ไป สะดวกมากเลย ได้เรื่อยๆเลย อากาศดีนะฮะ อันนี้ก็วิ่งเส้นสุขุมวิทตัวเมืองระยองนะครับ ตอนนี้เราก็จะผ่านแหลมทองระยองนะ ก็จุดหมายที่ไปรับลูกค้าก็โรงแรมโกลเด้นนะฮะ ที่อยู่ข้างหน้าอีก หกร้อย เมตรนะฮะ ที่อยู่ด้านหน้านะฮะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ งั้นขอตัวไปรับลูกค้ากันก่อนนะครับ ที่สี่ก็ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ยอดรวม หนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับ ตอนนี้ก็งานที่ห้าเด้งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด้งสวนเข้ามาเลยนะ มันมีงานต่อเนื่องเข้ามานะครับ เป็นงานแกร็บเปย์นะครับ รอบนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็ไปรับลูกค้าอีก สอง โลใกล้ๆครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปส่งในเมืองระยอง อ่า โอเค ได้กลับเข้าเมืองแล้วครับ นี่นะ ซึ่งตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ตกลงมาแต่ยังไม่ค่อยหนักนะครับ ช่วงนี้ โอ้ย ดีนะครับ ส่งลูกค้าเสร็จพอดีเลย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปรับผู้โดยสารรายที่ห้าก่อนนะครับ มาส่งลูกค้ารายที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ส่งเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะกดจบงานนะครับ รายที่ห้าก็เป็นแกร็บเปย์ได้ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ยอดรวมก็ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ก็เราก็ กำลังรองานที่หกกันต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็ สิบเอ็ดโมงสิบสี่ นาทีนะครับ เหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางวิ่งรวม ห้าสิบหก กิโลเกือบ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเมืองระยองเลยนะครับ ก็อยู่อยู่แถวแถวปากน้ำนะฮะ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ห้างานยอดรายได้รับรวมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ ก็ห้างาน สามร้อยสี่สิบ บาท ก็ครึ่งวันแล้วก็เกือบครึ่งวันนะ วิ่งมา แปดโมงครึ่งก็ประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะครับ ได้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาท ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับ ราคา ยอดรวมก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้มันก็ในในต่างจังหวัดมันก็ไม่ได้เยอะไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นในเมืองก็กรุงเทพก็จะได้มากกว่านี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรองานที่ห้ากันต่อนะครับ งานที่หกก็เด้งเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จอดรออยู่แถวสวนศรีเมืองนะครับ งานที่หกก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ สองพี่น้องอยู่ประมาณสองกิโลนะครับ ก็ รอบนี้ไปส่ง โอ้ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะครับ ไปส่งไหนนะ อ่ะ ไปส่งแถวห้วยโป่ง ไม่ใช่สิ ไปส่งมาตาพุธ อ่า ตลาดโสพล มาตาพุธ โอเค ก็พอได้อยู่นะครับ ดีกว่าไม่มีงาน อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะ ระยะทางรวมอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลนะครับ ห้างาน ก็ อยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโล แบตเหลือที่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ เราก็ไปขอตัวไปรับผู้โดยสารกันก่อนนะครับ จากที่สวนศรีเมืองไปสองพี่น้องก็ประมาณโลกับอีก แปดร้อย เมตรนะครับ โล หนึ่งจุดแปด กิโลนะฮะ ก็ตรงนี้แถวแถวสวนศรีเมืองก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะ ก็ถนนเขาก็ทำการ จัดทำสีแบ่งแยกอย่างชัดเจนนะครับ เป็น layer ก็ตกแต่งด้วยสวยงามดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป เลี้ยวเข้าเส้นนครระยองก่อนนะครับ ก็วิ่งเส้นแถวแถว โรงเรียนอนุบาลระยอง แล้วก็ไปตัดเข้าซอย สะพานดำนะฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ เหมือนฝนตกข้างหน้าด้วยนะเนี่ย วันนี้ไม่ค่อย วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ฝนตกโปรยๆ เมื่อกี้ก็อยู่แถวแถวโขดหินก็ฝนตกอยู่ อันนี้ก็วิ่งบนเส้นในเมืองนะ นี่เราก็เลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยนะฮะ เราก็มาส่งลูกค้ารายที่หกเสร็จแล้วนะครับ มาส่งที่ตลาดลานปูนมาบตาพุธนะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังจะกดจบงานนะครับ ยอดเงินรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะฮะ รายได้รอบนี้ที่ได้นะครับ รายได้รวมก็สองร้อยสี่บาทก็หักไป ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเลย เราก็อ่าตอนนี้งานที่ เจ็ดเด้งเข้ามาแล้วนะฮะมาตาพุธไปส่ง พระจอมเกล้านะฮะ
จะถึงในเจ็ดนาที เวลา สิบสองสิบสอง
ก็
พี เอ็ม เส้นทาง
ไปกันต่อดีกว่าเราตอนแรกคิดว่าไม่มีงานสุดท้ายก็มีงานมาเหมือนกัน
ผู้โดยสารแชร์ตำแหน่ง
ก็ไปส่งนิคม เสร็จแล้วก็ หาตั๋วแวะทานข้าวก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยนะครับกำลังจะกดจบงานงานเด้งเข้ามาอีกทีนะงานยอดยอดงานก็อยู่ที่ร้อยห้าบาทนะครับรอบนี้เที่ยวนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับผม
เมื่อถึงสัญญาณตรงไปเรื่อยๆ
กำลังไปรับลูกค้ารายที่เจ็ดนะฮะก็วิ่งเส้น ทางตลาดลานปูนมาบตาพุดก็วิ่งข้ามไปฝั่ง
ไฟจราจรแยก
ตลาดโสภณฝั่งมาบตาพุดนี้นะฮะ
สัญญาณอีกแปดร้อยเมตร
อันนี้ก็ อีกประมาณสักโลหนึ่งก็จะถึงจุดหมายรับลูกค้าแล้วนะฮะ ก็เป็นเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง สิบสองนาทีนะแบตก็เหลืออยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับเหลืออยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระยะทางรวมก็เกือบแปดสิบโลนะครับวิ่งมาที่เจ็ดสิบเจ็ดกิโลแล้วนะ ก็ วิ่งอีกสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวจะ หา อีกงานเนี่ยจบแล้วก็จะพักกินข้าวแล้วนะแล้วก็จะพักรถด้วยเราวิ่งมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วนะฮะ นี่ก็อยู่ฝั่งทาง มาบตาพุด ที่จะไปทะลุฝั่งทางตลาดลาวฝั่งทางนู้นนะฮะ ตอนนี้ก็มาส่งลูกค้ารายที่เจ็ดเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่ายอดสรุปเจ็ดงานของเรานะครับวิ่งมาอยู่ที่สี่ชั่วโมงนะครับเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะฮะนี่นะครับรายได้ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ นี่นะครับเจ็ดงานงานเสร็จสมบูรณ์เรากดเข้าไปดูวันที่สิบสี่วันจันทร์ที่สิบสี่นี่นะครับเจ็ดงานยอดเงินรวมอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสามบาทนี้นะครับ นี่นะครับทั้งหมดเจ็ดงานเริ่มงานแรกอยู่ที่ แปดโมง ยี่สิบเก้านะครับจบงานสุดท้ายนะครับรับงานที่ สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับเที่ยงห้านาทีแล้วก็ส่งเสร็จประมาณเมื่อสักครู่ประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะครับก็วิ่งไปประมาณสี่ชั่วโมงนะครับครึ่งวันก็ประมาณนี้ที่ผมจะออกมาวิ่งวันหยุดก็ยอดเงินรวมนะครับก็ในเป๋าตังค์เนี่ยผมก็จะทำการถอนออกมาซึ่งตอนนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับวันครึ่งวันสำหรับวันหยุดที่ออกมาวิ่งแกร็บ วันหยุดนะครับระยะเวลาสี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แบตของผมก็เหลืออยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่เลย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางวิ่งรวมนะครับหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะครับสำหรับวันนี้นะที่วิ่งระยะทางรวมยังไงก็ ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าอีกคือตอนบ่ายผมก็จะไปทำภารกิจต่อนะครับ